สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่เพจตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้ยินดีนำเสนอเป็นรถแทรกเตอร์รุ่น M นะคะ คันนี้เป็น M7040 นะคะ สานครบมีเล่มพร้อมนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นใบมีดดันดินหน้าและผานหลัง ถ้าลูกค้าอยากซื้อตามสภาพไปก็สามารถใช้งานได้ดีตามปกตินะคะ หรือว่าอยากให้ทางร้านเก็บงานให้ ก็จะมีการคุยรายละเอียดการเก็บงานนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือจะแวะเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 ค่ะ 0628622175 ค่ะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ